เป็นแฟนท่าเรือมากี่ปีละ
โอ้ยพี่ตั้งแต่ท่าเรือใส่เบอร์ข้างหลังสีทองเนี่ย
กี่ปีจำไม่ได้เลยเหรอ
ไม่
ตอนนี้เราแก่แล้วโตแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
จำไม่ได้หลายสิบปีละ
น่าจะใช่มั้ง
โอเค ถ้าอย่างนั้นเรามี challenge มีนักเตะท่าเรือ ห้า คนให้ทายชื่อ
ครับ
อ่ะถ้าเป็นแฟนจริงต้องทายชื่อให้ได้ เดี๋ยวพี่เขาจะเปิดให้ดูคนแรก ไล่มาเลยครับ
โอ้โห
มาใกล้ๆดิ ทายเร็ว
สราวุธสราวุธ
อยู่มีผีบอกด้วย มาคนที่สอง
โอ้
อ่ากัปตันหน้า
โนเทลล่า
<laughs> มีเสียงกระซิบ มีพายกระซิบนะครับ มา คนที่สาม
โอ้ย
คนที่สามใคร คนที่สามที่ร้องเพลงเพราะๆ
ธนาธนา
โอ้โห
ธนาอะไรไม่รู้อะ
ธนาชนะบุตร
ธนาธนาชนะบุตรเอ
เออ มาคนที่สี่
ไม่ใช่
อ่า คนนี้ได้เปล่าคนนี้ตัวยูโคเต้เลยนะ เกิดทันเปล่า
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
คนนี้ใคร คนนี้ใคร
อะไรสมพองสมพอง
เออ สมปอง สมปอง มา ต่อเลย คนสุดท้ายครับอ่ะ
เฉลิมศักดิ์เฉลิมศักดิ์
โอ้โหถูกต้องครับผม เก่งมาก
เฉลิมศักดิ์อาขี
ได้ทุกคน ถูกต้องครับผม เดี๋ยวเราจะกลับมาอีกรอบนึงนะร้องเพลงสิงห์เจ้าท่าให้ฟังหน่อยได้ปะ
โอ้โห
พวกเราคือสิงห์อยู่
อยู่ยังสิงไม่เคยกลัวใคร พวกเรามีตำนานแต่น้ำเงินไม่เคยยอมใครลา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 
ลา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 